สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการถอนเงินจาก Blueberry นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเลือกบัญชีที่มีเงินนะครับอยู่ในบัญชี หลังจากนั้นเนี่ยให้กดคำว่า withdraw นะครับอย่างบัญชีนี้ผมมีตังอยู่ประมาณ 46 ดอลลาร์นะครับ ผมก็กด withdraw นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับเลือกประเภทนะครับที่เราจะใช้ในการถอนเงินนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น local TSB funding ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นบัญชีหมายเลขนี้นะครับ ถ้าใครมีมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็เลือกนะครับบัญชีที่เราต้องการถอนเงินนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่จำนวนเงินนะครับ ที่เราต้องการถอนหลังจากนั้นกด withdraw ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ระบบนะครับ เลือกที่จะส่ง OTP ไปที่ไหนนะครับ ผมก็จะใช้ระบบของโทรศัพท์นะครับในการส่ง OTP ไปนะเพื่อยืนยันการถอนเงินนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่หมายเลข OTP นะครับที่เข้ามาในโทรศัพท์มือถือนะครับโอเคหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะพาเราไปนะครับ หน้าถัดไปนะเพราะฉะนั้นนะครับระบบก็จะให้ยืนยันนะครับว่าเราเนี่ยต้องการถอนเงินผ่านบัญชีนี้ นะครับถ้าบัญชีถูกต้องเรามีการ ยืนยันนะครับกับ ทาง Blueberry เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ บัญชีนี้เป็นของ แบงก์อะไรนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หมายเลขบัญชีกับธนาคารนะครับ ที่เราเลือกเนี่ยตรงกันไหมครับ หลังจากนั้นให้เรากด withdraw ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการถอนเงินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้เงินเข้า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ขอจบวิธีการสาธิตนะครับในการถอนเงินนะครับ เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ